อย่าไปเห่าอย่าไปกัดเขาลูกเอ้ย หากัดคนห้องคือมันแหม มันสิเป็นปวดเขียวด้วยเนาะ
ปวดแข้ว
โอ้
กินอันนั้นล่ะไคแน่
ฮะ
กินอันนั้นล่ะไคแน่
มันสิเซาเขาจะไปถอนมันบ่
จ้ะ หนูก็ปวดแฮงๆล่ะเขาบ่ถอนให้หนู
พอนสแตนมันมา
จ้ะ มันต้องให้เหงือกเซาอักเสบแล้วก็เออ
เฮ็ดหูอื้อมันบ่มันเป็นหูอื้อมันบ่
ทะลุออกหูพู้น
โอ้แม่นอีหลี
ปวดขมับเต้นตับๆพู้น
เออ หูสิอื้อไปเลยเด้อเออ
ลามลงโอ๊ยโทษพี่พี่ลามลงมาฮอดพี่
เออ แม่น
มันปวดมันลามกันไปเบิดเส้นประสาทเรา
ตำปุกตำซั่ว
โอ้ บ่ตำบักหุ่งธรรมดา
บักฮุงโอ้
นั่นล่ะส่ำนั้นล่ะพอแล้วบ่ส้ม
เออ เฮ็ดบักนาวส้มแท้เด้
สตรอเบอรี่กันเลยครับกิโล70 บาทกันเลยพี่ดูเธอหาสตรอเบอรี่นะ เอาวันนี้เรามีมะม่วงแก้วก็มีหัวเลือดแก่ๆนะ5
มันทรมานคือหยังน่ะปวดฟันน่ะ
โล 100
พออยากไห้อยากร้อง
บวงแก้วก็มี5 โล100 นะดูเธอหาบัว
มันเฮ็ดให้เราพอรำคาญแหม มัน
น่ะกินยานั่นล่ะมันเหงือก
เออ
เอาวันนี้เรามีบัว
อักเสบจั่งว่ามันปวดน่ะ
เออ
หิมะกันเลยพี่ดูเธอหาบัวหิมะ
พอนสแตนติ
จ้ะ
ดูเธอหาบัวหิมะดูเธอหามะม่วงสุกนะ353 โล 100สตรอเบอรี่กันเลยครับกิโล70
ปวดคือหยัง
บาทนะสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆสวยๆบวง
ปวดอีหลีเด้ฟัน
เขียนแล้วเขียนหวยแล้ว
แก้วก็มีนะ5 โล 100 เดียว
พอนสแตน ซื้อมาหลายอย่างแล้วบ่
สุด
คือว่าสิซื้อเพนนิซิลลิน
บ่เซาต้องกินพอนสแตน พอไห้ก็ไห้พู้น
อืม มันพอรำคาญนี่เนาะ
มันก็สิปวดออก
อืม อืม
คือจั่งอันนี้เราเต้นตับๆนี่พี่ทอง
เออ นี่นี่ปวดทั้งหูนี่
ออกหูแสดงว่าในสุดแล้วพี่ทองปวดน่ะ
อืม เออออกหู
เลิกสุดแล้ว
อืม อยู่หูนี่เด้เป็น ออกวินผู้ใดขับวินเลยเนาะ
อ้ายอันนั้นเด้น้องชายน่ะ
ขับบ่มันมือ
หนูเห็นเลาอยู่มื้อเช้า
บ่เห็นเออบ่เห็นบ่เห็น
หนูเห็นเลาอยู่มื้อเช้า
เห็นอยู่บ่